สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินนะครับผม วันละ 3M นะครับผมซึ่งเป็นที่ที่โล่งมากนะครับแล้วก็ไม่มีคน ไปแย่งด้วยนะครับแล้วก็ขยะที่นี่ก็ค่อนข้างราคาแพงนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ 100% นะครับไม่มี refund นะครับแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,500 บาทนะครับผมเติมได้ทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Black Desert Mobile นะครับ Luna Yogang นะครับหรือ ROM นะครับผมหรือ ROV ก็ได้เช่นกันนะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างอยู่ด้านใต้แล้วนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ วันนี้เนี่ยผมจะแนะนำจุดฟาร์มนะครับแล้วก็ของสวมใส่ นะครับผมแล้วก็ อาหารที่ผมกดนะครับผมกดอาหารอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่ามอนตัวนี้นะครับมันคือตัวไหน นะครับ กดเข้าที่ monster นะครับแล้วก็ไปที่นิฟเฮมนะครับวันนี้ผมจะพาไปฟาร์มที่นิฟเฮมนะครับ ก็คือมอนตัวนี้ครับนะผมเรียกมันว่ากระต่ายแล้วกันนะครับผม นะครับกระต่ายตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น dark นะครับธาตุเนี่ยมันเป็น dark นะครับส่วนเผ่าพันธุ์เนี่ยมันเป็น demon นะครับแล้วก็เป็นขนาดเล็กนะครับผม ก็ถามว่าของมีอะไรนะครับผมก็มีตามนี้ครับผม มีขยะตัวนี้ครับแล้วก็มีการ์ดเขียวนะครับแล้วก็มีบูปินนะครับผมแล้วก็มี B-Wing ด้วยนะครับซึ่งเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าขยะของมันตอนนี้ก็จะ400แล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธี boost damage ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นมอนขนาดเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยง่ายๆก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ที่อาวุธเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น หมาน้ำตาลนะครับผม ก็คือการ์ดหมาน้ำตาลนะครับโจมตีขนาดเล็กนะครับผม ใส่ที่อาวุธนะครับต่อมาเนี่ยที่ประดับนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับผมคืออาวุธนะครับถามว่าใส่การ์ดตัวไหนครับ Desert Wolf ครับนี่ อันนี้นะครับผมเป็นโจมตีขนาดเล็กนะครับผมแรงขึ้น 25% นะครับแล้วก็บวก Attack ด้วยนะครับอีก 15 ต่อมานะครับในส่วนที่2ถ้าเกิดว่าใครยังยิงไม่ตายในทีเดียวนะครับก็ boost damage ด้วยการ์ดอุลตร้าแมนเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่าอุลตร้าแมนเนี่ยโจมตี demon เพิ่มขึ้นอีก 8% นะครับถ้าใครมีอุลตร้าแมนก็เอามาใส่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ demon นะครับแล้วก็2นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีอุลตร้าแมนแล้วบางคนอาจจะมีเซนต้าโบลิ่งนะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามอนตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุ dark นะครับก็อย่างที่บอกนะครับใส่เซนต้าโบลิ่งยิงได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกำไลถ้าเกิดว่าต้องการจะ boost damage ขึ้นไปอีกนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ Dark Shadow นะครับผมมันจะยิงธาตุ Dark เนี่ยแรงขึ้นอีก 5% นะครับผมก็ตามนี้ครับผม ก็น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับการ์ดสวมใส่แล้วก็ของที่ผมบอกนะครับต่อมาเรามาดู buff นะครับที่นี่เนี่ยผมแนะนำว่าให้กินเป็น ถ้าเกิดว่าทำได้นะครับแนะนำว่าให้กินเป็นอาหารวิ่งเร็วนะครับเพราะว่า มอนเนี่ยบางครั้งมันจะใช้ท่า ลด speed ของเรานะครับดังนั้นเนี่ยถ้ากินอาหารเนี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ buff แต่บอกเลยว่าเวลที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้ของนิดนึงนะครับใช้ของระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคว่าเฮ้ยมันทำยังไงนะครับ เราต้องห้ามติ๊ก Protect Party นะครับผมแล้วก็ที่ผมฟาร์มเนี่ยฟาร์มแบบ Group Hunting นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป นี่ครับก็คือที่ map นี้นะครับผมว้าไปที่นิฟเฮมนะครับแล้วก็เลือกอันรองสุดท้ายนะครับ นี่นะครับตอนที่ผมมาเนี่ยผมมีเงินอยู่150ล้านนะครับแล้วก็8แสนนะครับ7แสนก็กว่าตีไป8แสนแล้วกันนะครับผมที่นี่เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีเงินที่เข้าตัวนะครับแล้วก็มีขยะนะครับไอ้เจ้าผ้าสีดำนี่แหละนะครับผม บอกเลยว่าแม่ง มันได้เยอะอยู่นะครับผม แล้วก็ผมรำคาญมากเลยทำไมเขาถึงไม่แก้ครับเนี่ยนะ ไอ้ New Year เนี่ยนะครับผมไอ้ New Year Pocket อะไรเนี่ยแพ็กเกจเนี่ย เด้งรัวๆเลยนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับเรามาดูในช่วงกลางแล้วกันนะครับที่ผมยิงไปนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเลยกลางไปนิดนึงนะครับประมาณ150 stamina แล้วนะครับผม ก็เห็นไหมครับเงินจะขึ้นมาเป็น151ล้าน7แสนและน่าจะเป็น151ล้านเกือบ9แสนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมขายขยะเลยแล้วกันนะ ลองขายขยะไปเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่การ์ดบีมิกนะครับจริงๆเนี่ยผมลืมนะครับจริงๆอะผมยิงทีเดียวตายแล้วพอจริงๆอะถ้าเกิดว่าใครใส่การ์ดบีมิกเนี่ยมันก็จะ boost damage นะครับมันจะสามารถ boost damage เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดบีมิกเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดใส่นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาครับอันสุดท้ายครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะสรุปให้นะครับว่า มันได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับนี่นะครับผมยิงเกินไปนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เงินก็มาที่152ล้าน4แสนแล้วนะครับก็เห็นไหมครับ152ล้าน5แสนนะครับขยะก็เนี่ย 3,250 ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยตามนี้เลยนะครับอยู่ด้านขวาบนนะครับ <coughs> ยิงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมอย่างที่บอกนะครับห้ามติ๊ก Protect Party แล้วยิงไอตัวผีนะครับเราปล่อยให้มันตีเราไปครับเราเอาแมวฮิวนะครับกับแมวถึกเข้ามานะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับให้ใช้อาหารวิ่งเร็วนะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับส่วนตัว map อะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ warp ไปที่นิเพมนะครับเราเลือกอันรองสุดท้ายนะครับไอที่เป็นตัว H นำหน้านะครับผมโอเคเรามาดูสรุปกันนะครับว่า ที่ผมสรุปให้นะครับว่าตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็ฟาร์มเงินเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยนะครับ240 stamina นะครับเงินเข้าตัวเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านกว่าๆเกือบ 1.8 ล้านนะครับผมแล้วก็ขยะนะครับก็อย่างที่บอกครับ 3,250 ชิ้นนะครับมันจะได้เงินอยู่ประมาณ 1.2 ล้านกว่าๆนะครับก็รวมกันเลยปัดเศษง่ายๆนะครับก็ 3M นะครับสำหรับที่นี่นะครับแล้วที่นี่เนี่ยมันก็ยังได้ ลุ้น นะครับมันยังได้ลุ้นการ์ดด้วยนะครับผมใบละ 9M นะครับ เอ้ยไม่ใช่ใบละ 9M ครับผมพูดผิดนะใบละ 400,000 นะครับผมก็เวลาเรา drop เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดโซ่คูณ4ใช่ป่ะ มันก็ได้กี่ใบอ่ะ 1.6 ล้านอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราได้นะครับผมก็จะเป็น 1.6 ล้านนะครับในกรณีที่คุณกดคูณ4นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็ตัดออกไปนะครับก็ตัวเลขคงที่ในการฟาร์มมอนตัวนี้เนี่ยก็เท่าที่ผมบอกเลยคือ3 ล้าน นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับใครที่ทำหมวกนะครับผม ให้ทำหมวกให้ครบ300ใบมั้งผมรู้สึกนะ แล้วมันจะไปรับของตรงกลางพรน่ะได้นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแต่ผมเองเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยนะครับทำไปบางส่วนนะครับผมก็เลยรับไป2อันบนไม่ได้ข้างบนนะ แล้วก็ผมขอบอกไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับAttack นะครับ Attack ยืนเมืองของผมอะตอนนี้เนี่ยนะครับ มันหมื่น up แล้วนะครับผม มันหมื่น up แล้วนะครับผมแต่ว่าเราต่อให้เราเอาไอ้เนี่ยเอาง่ายๆอะ ผม 10,100 กว่าๆครับแต่ว่าที่เห็นว่าเป็น 14,000 กว่าๆเนี่ยเกือบ 15,000 เนี่ยเพราะว่ามันมีอาหารวิ่งเร็วอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมยืนเมืองประมาณ 10,100 แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครให้ดูนะครับว่าของสวมใส่ตอนนี้รูนเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็บอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ สมุดนะครับมีหลายๆคนถามมาว่าตอนนี้สมุดผมขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ผมปลดสมุดไป Attack ประมาณ726แล้วนะครับ ก็คือผมไล่ปลด พวกของที่อยู่ในบ้านนะครับก็คือเราต้องเข้าไปในบ้านเราอะแล้วเราก็สร้างให้หมดเลยอะไรก็แล้วแต่ที่มันบวก Attack นะครับเราก็สร้างแล้วก็หมวกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยังสร้างไม่หมดนะครับเพราะว่าผมยังเหลือแต่พวก เขาเรียกว่ายังไงเดียหมวกบอสนะครับผมยังเหลือหมวกบอสเอาไว้นะครับเนี่ย นะครับแต่ว่าถ้าไปปลดหมวกบอสเนี่ยเดี๋ยวก็ได้อีกนะครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกเยอะนะครับผม เนี่ยพวกเนี้ยต่างๆเนี่ยนะหลังซามูไรหมวกบาโฟเขี้ยวนะครับเนี่ยหมวกน้ำผึ้ง อะไรพวกนี้นะครับเขาตอมมี่นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ปลดเนี่ยผมก็น่าจะได้อีกประมาณเป็นร้อยอยู่เกือบร้อยนะครับผมแต่ว่า Attack ที่บวกเข้าไปจริงๆของเราเนี่ยมันสูงกว่านั้นเยอะนะครับมันได้มากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับโอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้า นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear เนี่ยต้อง FANTECH นะครับผมแล้วก็เติมเงินถูกนะครับที่สุดในไทยนะครับยังไงก็ต้องเติมเกมถูกนะครับฝากไว้ด้วยครับผมเงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ